ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉน คือ นาคที่เป็นอัณฑชะ เกิดในไข่หนึ่ง นาคที่เป็นชลาภุชะ เกิดในครรภ์หนึ่ง นาคที่เป็นสังเสทชะ เกิดในเถ้าไคลหนึ่ง นาคที่เป็นโอปาติกะ เกิดผุดขึ้นหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในนาคสี่จำพวกนั้น นาคที่เป็นชลาภุชะ สังเสทชะ และโอปาติกะ ประณีตกว่า นาคที่เป็นอัณฑชะ นาคที่เป็นสังเสทชะ และโอปาติกะ ประณีตกว่า นาคที่เป็นอัณฑชะ และชลาภุชะ นาคที่เป็นโอปาติกะ ประณีตกว่า นาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาภุชะ และสังเสทชะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นอัณฑชะบางพวกในโลกนี้ รักษาอุโบสถและสละกายได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็นอัณฑชะในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เมื่อตายไป จึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจไซ เมื่อเป็นอย่างนี้ เมื่อตายไป พวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นอัณฑชะบางพวกในโลกนี้ รักษาอุโบสถและสละกายได้ ภิกษุรูปนั้นทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นชราภุชะบางพวกในโลกนี้ รักษาอุโบสถและสละกายได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็นชลาพุชะในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจไซ เมื่อเป็นอย่างนี้ เมื่อตายไป พวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นชลาพุชะบางพวกในโลกนี้ รักษาอุโบสถและสละกายได้ ภิกษุรูปนั้นทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอ เป็นเหตุ เป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นสังเสทชะ บางพวกในโลกนี้ รักษาอุโบสถและสละกายได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็นสังเสทชะในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไซ เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไป พวกเราพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นสังเสทชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ ภิกษุรูปนั้นได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นโอปาติกะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุนาคบางพวกที่เป็นโอปาติกะในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนพวกเราได้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปาติกะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไปพวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นาคที่เป็นโอปาติกะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ ภิกษุรูปนั้นได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ คือเกิดในไข่ นาคที่เป็นชราพุชะ คือเกิดในครรภ์ นาคที่เป็นสังเสทชะ ที่เกิดในเถ้าไคล นาคที่เป็นโอปาติกะ ที่เกิดผุดขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกนาคที่เป็น อัณฑชะ พวกนาคที่เป็นชลาพุชะ พวกนาคที่เป็น สังเสทชะ พวกนาคที่เป็นโอปาติกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็น อัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็น อัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะที่เป็นโอปาติกะ ภิกษุรูปนั้นได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชราภุชะ ที่เป็นสังเสทชะที่เป็นโอปาติกะ มีอายุ มีวรรณะ มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชราภุชะที่เป็นสังเสทชะที่เป็นโอปาติกะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชราภุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชราภุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉน คือ ครุฑที่เป็นอัณฑชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นชราภุชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นสังเสทชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นโอปาติกะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉนคือ ครุฑที่เป็นอัณฑชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นชราภุชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นสังเสทชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นโอปาติกะหนึ่ง ในครุฑทั้งสี่จำพวกนั้น ครุฑที่เป็นอัณฑชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะไปได้ นำนาคที่เป็นชลาพุชะ สังเสทชะ โอปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นชราพุชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะและชราพุชะไปได้ นำนาคที่เป็นสังเสทชะ โอปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นสังเสทชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาพุชะ และสังเสทชะไปได้ นำนาคที่เป็นโอปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นโอปาติกะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาพุชะ สังเสทชะ และโอปาติกะไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของครุฑมีสี่จำพวกนี้แล ภิกษุรูปหนึ่ง ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ ภิกษุรูปนั้นได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก ประทีป และอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ที่เป็นชลาพุชะ ที่เป็นสังเสทชะ ที่เป็นโอปาติกะ